ติ๊กบิ๊กบราเธอร์เปิดบริษัทเป็นของตัวเอง หลังรุกหนักจีบอดีตสามีหนุ่มศรรามอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านของติ๊กบิ๊กบราเธอร์พูดแบบไม่อายประกาศจีบอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมชวนออกเดทหลังได้ออกมาโพสต์รูปภาพของอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าวีจิแม่ขออนุญาตจีบป๊าป๊าหนูได้ไหมน่ารักอ่ะผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหมมามามาจุ๊บทีนึงส่งใจ I love you too ว้าวกำลังใจเยอะเลยเดินหน้าจีบต่อไม่รอแล้วนะ #ขอเพ้อแป๊บและล่าสุดทางด้านของติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาเผยความสำเร็จอีกขั้นหลังเจ้าตัวได้เปิดบริษัทเป็นของตนเองในชื่อมาม่าวีจิพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าตั้งใจทำงานเริ่มต้นจากเล็กๆยังมีภาระอีกเยอะภารกิจเธอยังไม่เสร็จจงให้พลังกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆกุ้งพลอยขอบพระคุณพ่อบังเกิดเกล้าและพ่อบุญธรรมพ่อแกระพระวัดปากน้ำภาษีเจริญที่คอยสั่งสอนด้วยธรรมะให้เดินทางที่ถูกที่ควรนะคะแฮชแท็กแม่จะสร้างประติมากรรมให้ลูกดูขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ช่วยประคับประคองกุ้งพลอยมาตลอดนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ